สวัสดีครับ พ้อกับช่องบ่าวยงค์ครับ มื้อนี้ฤกษ์งามยามดีครับ ยามมื้อเช้า มื้อนี้ได้มาส่งรถเกี่ยวนะครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมรถแทรกเตอร์นะครับ เพิ่นซื้อแพ็คคู่มา รถเกี่ยวก็เป็น DC 70 นะครับ
ลักษณะก็ไปคือกันเบิด นิสัยก็คือกันเบิดเอาโลด
<laughs>
ท่าทางย่างก็คือกันเบิดเอาโลด
ตัวนี้ก็ลูกค้าเก่าคูโบต้านะครับ คันเก่าเพิ่นก็ DC 70 สองคันนะครับ เพิ่นซื้อเพิ่มนะครับ เป็นคันที่สามนะครับ มื้อนี้ก็วันที่ 19 นะครับ มื้อนี้เราอยู่โซนในอำเภอเมืองศรีสะเกษนะครับ ครับ มื้อนี้ก็บรรยากาศนะครับ การส่งมอบนะครับ สำหรับแทรกเตอร์กับรถเกี่ยวมื้อนี้นะครับ แพ็คคู่ มันก็บ่ได้เลี้ยวไสเด้ล่ะ มีแต่เลี้ยวหม่องอันเพิ่นไปฮับหั่น
บ้านน้ำคำ ทางเข้าใช้บ้านน้ำคำ ฮอดใช้น้ำคำ ก็เลี้ยวขวาขึ้นมา ผมยังเลี้ยวซ้ายกลับคืนเลย
ครับ ผมก็มีการหลงทางนิดหน่อยนะครับ <laughs> ก็ผู้ใดสนใจนะครับ หรือว่ารับชมอยู่จังหวัดใดนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาชมได้นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะ บ่มีหยังหลายดอก ก็รอชมอีกคลิปหน้าว่าผมสิไปโซนอำเภอใดหรือว่าจังหวัดใดนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนำครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ